สวัสดีวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับมาพบกันที่ Benz NK ทุกๆ สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับมีรถเข้ามาใหม่สวยๆนะครับและมีอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับรวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ EP ที่ 156 นะครับสัปดาห์นี้มีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง 7 คันเลยทีเดียว และรถที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะครับหลากหลายสีหลากหลายแบรนด์เลยนะครับสัปดาห์นี้ยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมกับความแรงแบบชัดเจนที่สุดนะครับและคันนี้ยังมาพร้อมกับชุดแต่งสุดพิเศษรอบคันเลยทีเดียวและยังเป็นโมเดลล่าสุดของตระกูลนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz CLS 53 AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถซีดานสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดนะครับรุ่น CLS นะครับรูปทรงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถอยู่แล้วนะครับและคันนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับเป็นตัว 53 นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์แบบจัดเต็ม และยังเป็นตัวรุ่นล่าสุดที่วางขายอยู่ณตอนนี้เลยทีเดียวเป็นตัว Facelift Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ part เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเทอร์โบคู่ 6 สูบ 3,000 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 435 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time นะครับและแน่นอนครับรุ่น 53 แบบนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG เป็นเฉพาะตัวเลยทีเดียวนะครับได้กระจังหน้าแบบ GT ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 20 นิ้วหลังคาสลูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมระบบ Keyless Go Package ด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความโดดเด่นของตัวรถอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาวของตัวรถความสปอร์ตท้ายตัดนะครับกระจก frameless ไฟท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อม diffuser ปลายท่อคู่นะครับสัญลักษณ์ชื่อรุ่น CLS 53 และสัญลักษณ์ AMG นะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับและคันนี้แน่นอนครับเป็น belt แดงนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านที่เป็นรุ่นใหม่นะครับสวยงามมากยิ่งขึ้น ด้านข้างเนี่ยนะครับหุ้มด้วย Alcantara นะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ MBUX เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สามารถปรับช่วงล่างนะครับแบบนุ่มนวลแบบ comfort แบบสปอร์ตได้เลยทีเดียวโหมดการขับขี่ก็มีมาแบบครบครัน มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Apple CarPlay Android Auto นะครับและที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับถือว่าเป็นรถซีดานสปอร์ตคูเป้อีกหนึ่งคันนะครับที่ครบเครื่องมากๆ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงปี 2025 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้นะครับ 4,790,000 บาทเท่านั้นครับ แน่นอนที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ไปเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ออปชั่นจัดเต็มแถมวิ่งน้อยต่างหากราคาเนี่ยดีต่อใจมากๆเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ Nappa Black นะครับท่านผู้ชม และคันนี้นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปในตระกูล E-Class นะครับ W213 นะครับในราคาทั้งหมดนะครับไม่ถึง 2 ล้านบาท ถือว่าตอนนี้ราคาดีมาก ๆ เลย และคันนี้เน้นประหยัดพลังงานนะครับ เพราะว่ามาพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้า พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 88 แรงม้านะครับ เสียบชาร์จไฟ 1 ครั้งวิ่งได้ไกลนะครับ ประมาณ 30 กิโลโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่น ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้าสุดเท่ได้ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ขนาดรถเนี่ยก็ใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ ไฟท้ายสุดสวยช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำนะครับ สวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับ trim ชุดแต่งก็สวยงามมากๆนะครับ ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ 64 สี หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอแดชบอร์ดนะครับ มาพร้อมระบบ command ออนไลน์แบบ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ คันนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบขับตามคันหน้า รวมถึงตัว Blind Spot นะครับ การเชื่อมต่อก็ครบครันเลยทีเดียว Bluetooth USB นะครับ Apple CarPlay Android Auto Navigation รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ ถือว่าเป็น E-Class อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ออปชั่นจัดเต็มในราคาไม่ถึง 2 ล้านนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับ วิ่งมานะครับเป็นแค่ 20,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยจริงๆนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่1ล้าน9แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ในงบประมาณ 1 ล้านนิด ๆ นะครับท่านผู้ชม คันนี้ท่านผู้ชมได้อะไรบ้างนะครับ สปอร์ตปราดเปรียววิ่งน้อยแถมสมรรถนะดีอีกต่างหากนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz CLA 200 Urban Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Cirrus White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือน้องของ CLS นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือรุ่น CLA นั่นเองเป็นไซส์ A Class รูปทรงเนี่ยนะครับเป็นทรงซีดานสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดกระจก frameless เช่นกัน คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,600 ซีซีนะครับกับ 154 แรงม้า ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับแน่นอนครับทรงรถเนี่ยจะเล็กกว่าตัว CLS นะครับแต่ว่ามีความสปอร์ตปราดเปรียวนะครับมีสไตล์ของความเป็นรถคูเป้นะครับและก็ยังนั่งกว้างๆแบบรถซีดานได้ด้วยไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังทรงอาร์ติโก้นะครับเป็นเบาะหนังทั้งใบสีดำนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับคันนี้มีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ในส่วนของความปลอดภัยนะครับคันนี้มีตัว Brake Assist มาให้ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังก็ถือว่านั่งกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวและสภาพคันนี้สวยงามเลยทีเดียวเพราะว่าวิ่งมาน้อยเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 9,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ1,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตเฟี้ยวฟ้าวกันต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับในงบประมาณนะครับ2ล้านนิดๆนะครับท่านผู้ชมได้รถในฝันนะครับรถคูเป้คุ้มมากๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz C250 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับและนี่คือ C-Class นะครับ2ประตู 4 ที่นั่ง W205 รุ่นสุดท้ายนะครับตัวคูเป้ก่อน Minor Change Facelift นะครับคันนี้เป็นตัว Top Option นะครับและยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้า และตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ ต้องจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดด้วยนะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้า Diamond Grille นะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System และคันนี้นะครับ ลิ้นกันชนหน้าเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับ เป็นลิ้นคาร์บอน Kevlar เพิ่มความเท่ความดุให้กับตัวรถนะครับ มาพร้อมล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package รถสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ 2 ประตูท้ายตัดไฟท้ายสุดสวยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่พร้อมสปอยเลอร์ ducktail ด้านหลังด้วยนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และระบบ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ เบาะเมมด้วยนะครับ สามารถกดจดจำตำแหน่งไว้ได้ 3 ตำแหน่ง และแน่นอนครับตัว 9 Speed แบบนี้นะครับ มาพร้อมคอนโซลกลางนะครับที่เป็นคาร์บอน Kevlar มีตัว Heads Up Display มาให้ด้วยนะครับ โหมดการเชื่อมต่อครบครันนะครับ โหมดการขับขี่เน้นได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมขอบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยดีจริงๆครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 54,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่2ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ รถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับในตระกูลอเนกประสงค์ขนาดเริ่มต้นนะครับหรือว่า Compact Car SUV นะครับได้รับความนิยมมาตั้งแต่ออกรุ่นแรกเลยนะครับจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว และคันนี้ตอนนี้นะครับราคาดีมากๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz GLA 250 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีสุดจี๊ดเลยทีเดียวนะครับเป็นสีแดง Jupiter Red นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ GLA นะครับรถอเนกประสงค์นะครับขนาดเริ่มต้นไซส์เล็กขับคล่องแคล่วเลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว top option นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้านะครับที่โดดเด่นไม่แพ้เครื่องยนต์นะครับนั่นก็คือสีนั่นเองนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับจะถูกจะแพงนะครับสีแดงไว้ก่อนเลยทีเดียว มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นตัวท็อปนะครับ body part AMG นะครับกระจังหน้าสวยๆและยังมาพร้อมกับไฟหน้านะครับระบบไบซีนอนนะครับได้ล้อแม็ก AMG นะครับขนาด 19 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยนะครับจะยกสูงเล็กน้อยนะครับขนาดก็จะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูกระทัดรัดเลยทีเดียวนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้พอสมควรนะครับมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและตรงกลางของตัวที่นั่งเนี่ยนะครับจะเป็นหนัง Alcantara ส่วนปีกเบาะเนี่ยจะเป็นหนังนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงสวยงามเลยทีเดียวมีความสปอร์ตมากๆนะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับและคันนี้มาพร้อมระบบ Memory Package มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับและแน่นอนครับคันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้ครบครันเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับได้หลังคาแก้ว panoramic glass roof มาด้วยนะครับถือว่าคุ้มและก็รถสวยงามจริงๆนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่หมดนะครับราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพียงล้านกับอีกนิดๆเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 45,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเพียงแค่1ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ โดนใจไปเลยนะครับสำหรับ SUV ขนาดกลาง mid size นะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเป็นตัวท็อปนะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ได้รับมาตรฐานจากยุโรปเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 BMW X3 xDrive 2.0D M Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีน้ำเงิน Phytonic Blue นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชม X3 ถือว่าเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับถ้าจะให้เทียบกับ Mercedes-Benz ก็คือตัวชนกับรุ่น GLC นั่นเองนะครับคันนี้ตัว M Sport ก็คือตัวท็อปนั่นเองครับท่านผู้ชม มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีนะครับกับ 194 แรงม้า และยังมาพร้อมกับระบบ X-Drive นะครับนั่นก็คือตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ automatic แบบ Full Time เลยทีเดียว คันนี้นะครับสีสันเนี่ยโดดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเฉดสีใหม่ ๆ จากค่าย BMW นะครับสวยงามมาก ๆ เลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับเป็นตัว top option นะครับ Body Part เนี่ยนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของตัว M Sport นะครับได้ไฟหน้าแบบ Adaptive LED ล้อแม็กนะครับเป็น M Double Spoke ขนาด 19 นิ้วนะครับช่วงล่างยกสูงนะครับขับง่ายขับคล่องนะครับพร้อมลุยเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคา Panoramic Roof นะครับมีระบบ Keyless Go Package ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมีความสวยงามหรูหราในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของ BMW นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift Gear นะครับคันนี้ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Harman Kardon ด้วยนะครับมีกล้อง 360 องศา ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนนะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับหรือว่าสั่งงานด้วยการเคลื่อนไหวของมือได้นะครับคอนโซลเกียร์จะอยู่ตรงกลางนะครับมีโหมดการขับขี่เนี่ยไม่ครบครันเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับเป็นรถลุยก็ได้นะครับเป็นรถครอบครัวก็ดีนะครับคันนี้รถสวยพร้อมลุยและที่สำคัญราคาดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จาก BMW Thailand นะครับถึงเดือน 9 ปี 2023 นะครับหรือ 200,000 กิโลและยังมาพร้อมกับ BSI นะครับถึงเดือน 9 ปี 2024 หรือ 120,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้รถสวยวิ่งน้อยนะครับแถม warranty ยาวๆกันเลยทีเดียวทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เป็นแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมจัดให้เป็นรถครอบครัวนะครับจัดให้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับและยังจัดให้เป็นรถ MPV 7 ที่นั่งสุดพรีเมียมนะครับทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 นะครับ Toyota Vellfire 2.5 ตัวท็อป ZG นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและนี่คือรถ MPV หรือว่ารถตู้พรีเมียม 7 ที่นั่งนะครับจากค่าย Toyota หรือสัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะครับบ้านเราเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นรถระดับหรูหรานะครับระดับ high-end ในตระกูลรถตู้สุดพรีเมียม MPV เลยทีเดียวคันนี้มาด้วยเครื่องเบนซิน 2.5 นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับในรุ่น Vellfire นะครับใช้ชื่อรุ่นว่าตัว ZG นะครับรุ่น Vellfire นะครับจะแตกต่างจากรุ่น Alphard นะครับนั่นก็คือตัวกระจังหน้าไฟหน้าและก็ไฟท้ายเท่านั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนอกนั้นนี่เหมือนกันหมดเลยบ้านเราเนี่ยได้รับความนิยมพอๆกันเลยทีเดียวมองจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยจะเห็นถึงความใหญ่ของตัวรถนะครับกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวและคันนี้ออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบตัวท็อปนะครับได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับมาพร้อมหลังคา twin moonroof นะครับเป็น 2 ท่อนนะครับและด้านหลังมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในนะครับตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวมีโหมดการขับขี่ครบครันเลยนะครับปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับมีตัวระบบ memory นะครับความปลอดภัยก็มีครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับตัวเรดาร์นะครับนั่นก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับหน้าจอคอนโซลด้านหน้านะครับก็เป็นหน้าจอ LCD นะครับระบบทัชสกรีนส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ2แถวนะครับถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดเลยทีเดียวนะครับมีจอแยกมาทางด้านหลังด้วยนะครับไฟ ambient light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้และรุ่นตัวท็อปแบบนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะ Mickey Mouse seat นะครับเป็นหนังสีดำทั้งใบนะครับสวยงามกว้างนั่งสบายแถวที่ 2 ปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับส่วนแถวที่3เนี่ยนั่งได้ 3 คนนะครับถ้าไม่มีคนนั่งนะครับสามารถพับเก็บแล้วก็เพิ่มช่องเก็บสัมภาระเนี่ยให้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคันนี้กว้างนั่งสบายเด็กๆเนี่ยเดินเล่นได้เลยนะครับข้างหลังและคันนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 43,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับอยู่ที่ 2,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับสวยๆทุกคันอีกเช่นเคยนะครับชอบคันไหนแบบไหนนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับแต่ถ้าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับท่านผู้ชมเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆเนี่ยกว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 156 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 157 แล้วนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ